ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกับฟล็อปกำลังทำเลอะเทอะกัน
บืนบืนบืน
อา
บืนเอียด บืนจักรจักรจักร
โอ้กาแฟน่าดื่มมากๆเลย
บืน โอ้โอ
ไม่เป็นไรนะบิง แค่หกนิดหน่อยเองอะเอาฟองน้ำกบมากินก็ได้นะ
เจ้าฟองน้ำกบ ดูสิเจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำมากๆเลย
<laughs> ใช่แล้วล่ะ อาเอาล่ะกาแฟนี่กลิ่นมันหอมน่ากินจัง
อุ๊ย
อ้าว
ฟอบมันหกอีกแล้วฮะ
อะไม่เป็นไรบิงหกอีกแค่นิดหน่อยเอง
<laughs> เจ้าฟองน้ำกบท่าทางชอบมากๆ
เจ้าฟองน้ำกบหิวน้ำตลอด
<laughs>
อ้าว
ฟอบขนมข้าวพองหกหมดเลยฮะ
อืมจริงด้วยอะสงสัยเธอควรจะเล่นรถของเธอบนพื้นจะดีกว่านะบิง
ฮะมันจะได้ไม่ชนอะไรหกอีก
เธอว่าเจ้าฟองน้ำกบจะดูดเข้าพองได้เหรอ
โถฟอบนี่เจ้าฟองน้ำกบต้องกินข้าวพองสิเห็นไหม
ฉันว่าเจ้ากบฟองน้ำกินข้าวพองไม่ได้หรอกนะ เธอว่าใครกินได้ล่ะ
ผมกินได้ฮะ
อืม แต่เธอต้องไม่กินของตกพื้นนะ แต่ฉันว่ามีคนที่กินของที่ตกพื้นแล้วได้
อ๋อรู้แล้ววูวูไง
ใช่แล้ว
<laughs> วูชโอ้ห้ามพาโทรศัพท์ไปวูชเล่นนี่นายอยู่นี่นะกะลำ
นายอยู่นี่นะกะลำ
พอพีตีวูชโดดโดด <laughs> วีวูช <laughs> โอ้ กะลำ โอ้ กะลำโอ้ กลับมานี่นะกะลำโอ้โอ้ไม่นะมันพังแล้วล่ะโอ้ ไม่ โอ้ โอ้ไม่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 
เอาละบิง กินข้าวเที่ยงกัน
โอ้ มาเร็วฮอพิตี้
บิง อืม เป็นอะไรหรือเปล่าอะบิง แล้วโทรศัพท์ล่ะ
เออไม่ทราบฮะหายไปแล้วเหรอฮะ
เธอทำหายเหรอ
อ๋อ
อ๋อ ไม่เป็นไร มันจะหายไปไหนได้นะ ไม่เป็นไรบิง ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เดี๋ยวเราโทรเข้าไปก็คงได้ยินเสียงแล้ว อ๋อ เสียงเหมือนจะอยู่ในห้องครัวเลยนะ อืม อืม อ่าฮะอ้าว ตลกดีนะ โอ้ ฮะ <chuckles> อา <laughs> อ้าว มันอยู่ในนี้ได้ยังไงนะบิง อาโอ้ โถเอ๊ย บิง บิง
ผมไม่รู้หรอกฮะ
ฮึบ อ้าว งั้นผ้าห่มนั่นทำไมรูปร่างเหมือนบิงจังเลยล่ะ
เออ
แน่ใจเหรอว่าไม่ใช่เธอน่ะ
เออไม่ใช่ฮะ
ไม่เหรอ อ๋อ งั้นเหรอ
อืม
อืม
ว้าวว้า
อืม
อ๋อดี กระหล่ำก็ยังเล่นได้อยู่นะบิง
อ๋อดี
อืม
กระหล่ำก็ยังเล่นได้อยู่นะบิง
เธออยู่นั่นหรือเปล่าอ่ะ
เธออยู่นั่นหรือเปล่า
อืม ฮะ
ฮะ
ฉันอยากรู้จัง กระหล่ำรู้ไหมว่าใครเอาโทรศัพท์ไปใส่ในถังขยะ
กระหล่ำรู้ไหมว่าใครเอาโทรศัพท์ไปใส่ในถังขยะ
ผมใส่เองนะฮะ
โอ้ งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะบิง
อืม
ถ้าเธอเล่าให้ฉันฟัง เธออาจจะรู้สึกดีขึ้นนะ
ผมกับฮอปปี้ตี้พากระหล่ำเข้าไปในสวนนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็วูชใกล้เกินไปหน่อยก็เลยไปโดนโทรศัพท์ตกลงพื้นจนพัง
อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว แสดงว่าโทรศัพท์กับเล่นวูชนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ฮะ แล้วพอมันแตก เราก็เลยเอาไปใส่ในถังขยะ
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่กล้าบอกคุณนะฮะขอโทษนะฮะฟอบ
อ่า นี่ ฉันน่ะดีใจที่เธอบอกความจริงกับฉันนะ
อืม
การที่ต้องแอบอยู่ใต้ผ้าห่มแบบนั้นมันรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ คุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบ
<laughs> ไม่ได้หรอกบิง พรุ่งนี้เราเอาไปที่ร้านดีกว่า
อ๋อ
เขาอาจจะซ่อมได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอานายไปซ่อมนะโทรศัพท์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอานายไปซ่อมนะโทรศัพท์
<laughs> แล้วฉันจะไม่วุดใกล้ๆนายอีกแล้ว
<laughs>
แล้วฉันจะไม่วูชไปใกล้ๆนายอีก
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
<laughs>
<laughs>
เอาล่ะเธออยากจะลองอีกครั้งหนึ่งไหมแต่คราวนี้พวกเธอจะต้องเงียบๆแล้วก็อยู่นิ่งๆแบบรูปปั้นเลยนะ
อยู่นิ่งๆแบบรูปปั้นและ
ใช่แล้วล่ะอ้าว ดูซูล่าสิ
โธ่พวกเป็ดไปหาเธอหมดเลยฮะ
เธอก็ให้อาหารสิ หยิบให้ทีละนิดละนิดก็พอนะ น่าจะพอแล้วล่ะ
เอาไปเลย เอาไปอีกชิ้นหนึ่งนะกินกันให้เต็มที่เลย งำงำ
<laughs> มันชอบด้วยเหรอฮะ <laughs> อ้าวผมต้องให้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ อีกแค่นิดเดียวก็พอ และคราวนี้จำไว้นะ อยู่นิ่งแบบรูปปั้น และ
<laughs>
โอ้แย่ละ
เฮ้ยไม่ยุติธรรมเลย
จำไว้สิบิงต้องอยู่นิ่งๆแบบรูปปั้น และ
ตกลง ผมจะลองให้อาหารเพิ่มอีกนะฮะ
ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เดี๋ยว โอ้ อาจจะเยอะเกินไปหน่อย
แต่พวกมันชอบนะฮะ ดูสิฟอบ ทุกตัวชอบกันหมดเลย
ว้าว ไงบิงสนุกจังเลย
บิง ถ้าอย่างนั้นเราดูแพนโดเล่นอีกรอบหนึ่งดีไหมล่ะ จะได้รู้ว่าพอถึงตาเราต้องทำยังไง แพนโด
ฮะ
ช่วยเล่นให้เราดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่ต้องกลัวนะฮะฟอบ ก็แค่ทำแบบนี้ ไป แล้ว นะ
โอ้โหท่าทางสนุกจังเธอจะอุ่นใจกว่าไหมถ้าฉันไปก่อน
คุณก็ไม่อยู่ด้วยนะสิ
อ๋อถ้างั้นนะ เราให้ฮอปพิตี้ลองเล่นก่อนละกัน
อ่ะ ก็ได้ฮะ
เราเข้าบิง
ฮอปพิตี้จะเล่นก่อนนะแพนโด
เดี๋ยวฉันรับให้เอง
พร้อมไหมฮอปพิตี้พร้อมแล้วคอยดูฉันนะ ไปแล้วนะ
เย้
ฮอปพิตี้
วู้ฮู้ฮอปพิตี้
เขาชอบด้วยฮะ
ใช่แล้วล่ะ
ตานายแล้วบิง
ไปเลยสิบิง
ดูผมนะฮะฟอบ ไป ละ นะ โอ้ เย้ เย้ วู้ เย้ มาเร็วฟอบถึงตาคุณแล้ว
โอเค ไป ละ นะ
เย้
โอ้โห โอ้
ฉันแล้วฮะ
นี่ไง ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
งั้นเราไปหาต้นไม้มาปลูกกันเถอะฮะ
อืมอืม โอ้
แพนโด
ฮะ
นั่นหลุมฉันนะ
อะไรนะ
อืม
นายมากบหลุมฉัน ฉันบอกแล้วว่าอย่า
โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะบิง
ตอนนี้พวกเราปลูกต้นไม้ไม่ได้แล้วล่ะ
อืมน่าเสียดายจัง
เมื่อกี้เป็นหลุมปลูกต้นไม้ที่ใหญ่มากเลย
จริงด้วย เธอขุดเก่งมากๆเลยนะ
ฮะ
และผมก็ขุดทรายให้ต้นไม้เยอะเลยฮะ
ใช่ เธอเป็นคนขุดดินนี่นา
แต่ว่าผมต้องตักดินเตรียมหลุมเอาไว้ก่อนสิฮะ
อ๋อใช่ ต้องตักดินขึ้นมาก่อนใช่ไหม งั้นมาขุดหลุมกันใหม่เถอะบิง
ได้
ดีนี่นา
อีกหลุมหนึ่งผมจะเป็นรถตักดินเองบึ้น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 
ปื
<laughs>
นผมเป็นรถขุดดินแล้วฮะ
<laughs> ใช่แล้ว
บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้นเอาล่ะเราทำสำเร็จแล้วเย
เราทำสำเร็จแล้ว
<laughs>
้
ดีมากๆ
เราต้องใช้ต้นไม้แล้วฮะฟอบ
โอ้ ฮึบ อ่ะ
โอ
ไม่ใช่แล้วเหรอฮะฟ้อบคุณไม่ใช่ต้นไม้
ว้าว ฉันรู้สึกเหมือนเป็นต้นไม้มาช่วยกันปลูกฉันทีสิ
แพนโดลงไปดันต้นฟอบกันเลยดีกว่า
โอ้ อ่า ค่อยยังชั่วหน่อย
ตอนนี้เราต้องกบหลุมแล้วเราบิง
อืม
เราปลูกคุณเสร็จแล้วล่ะฮะฟอบ
โอ้ รู้สึกปลูกได้อบอุ่นดีด้วยนะโอ้ วู้ โอ
รับรองไม่ล้มแน่ฮะเพราะเราขุดหลุมไว้ลึกมากเลยฮะ
้
และเราก็เอาทรายกบไว้แน่นเลย
อาใช่
คนขับรถตักก็มาแล้ว
คุณขับรถขุดก็มา
<laughs> โอ้
เร็วเข้าฮะฟอบ
อะ ฮึบ
โอ้ฉันจะลองจะเอ๋ฟอบดูนะ
เอาเลย เรามาจะเอฟลอปพร้อมกัน
อืม บิง โคโค่ อยู่ไหนกันนะ อ๋อ พวกนั้นหายไปไหนกันนะ อืม <laughs> จะหายไปไหนได้นะ
จะเอ๋
โอ้โอ้ <laughs> ฉันกระโดดตัวลอยเลย
เราแกล้งคุณได้เลยฟอบตกใจใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตลกมากๆเลยตอนคุณแบบวู้
<laughs> มาจ๊ะเอ๋กันได้ตกใจมาก ขนาดจิ๊กซอว์ยังกระโดดเลย
ครั้งนี้เจ๋งจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอาอีกเอาอีก
โอ้ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> บิงชอบเล่นจ๊ะเอ๋มาก
เธอเป็นคนทำพัง
เธอเป็นคนทำพัง
โอ้แย่จริงๆมีเพชรประดับสวยๆซะด้วยอ่ะ
ก็ผมไม่รู้ว่ามงกุฎหักได้นี่ฮะ
มงกุฎหักได้ทั้งนั้นแหละถ้าเธอแย่งกัน
โธ่ คุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบ
ฉันว่าฉันซ่อมไม่ได้นะ
โถ
โธ่
ตอนนี้เลยไม่มีมงกุฎเล่นกันแล้ว
เราจะทำยังไงกันดี
ก็ มีกันสองคนกับเพชรเยอะแยะ ดูซิว่าทำอะไรดีขอยืมคาถาวิเศษหน่อยได้ไหมราชาบิง
นี่ฮะ
ขอกาวตรงนี้หน่อยราชาบิง อือฮึ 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 ดีมาก
มันคืออะไรเหรอฮะ
เอาเพชรติดตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เจ้าหญิงโคโค่คาโปโน ส่วนเธอราชาบิง
นี่ไม่ใช่มงกุฎนี่คะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ ถือเอาไว้ก่อนนะ
โอ้ได้ค่ะ
ทาดา ดา
โอ้
ดา จา จา ของเธอ
โอ้
อันนี้
ฉันมีมงกุฎแล้ว
และฉันก็ เป็นเจ้าหญิงโคโค่คาโปโน่อีกครั้ง
ตะตะดนในฐานะผู้ช่วยแต่งตัวขอเชิญเจ้าหญิงพะยะค่ะคุกเข่าลงตรงนี้เลยข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นเจ้าหญิงโคโค่คาปโน
ขอบคุณค่ะผู้ช่วยแต่งตัว
ตามผมบ้างฮะ
<laughs> โอเคโอเค <laughs> คุกเข่าตรงนี้ ข้าขอประกาศให้เจ้าเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทมนต์
ขอบคุณมากครับผู้ช่วยแต่งตัวฟอบฉันเป็นบิงซุปเปอร์ราชาแห่งสิงโตจอมเวทแห่งเหล่าสัตว์ทั้งหลายลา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 
เฮ้
ฉันว่าน่าจะมองจากตรงนี้ได้นะ
ระวังนะบิงโอ้ตายจริง
โอ๊ ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยฮะ
โอ้
โอ๊ย
โธ่บิง
โธ่บิง นิ้วกระต่ายเล็กๆของเธอคงจะเจ็บมากสินะมานี่มาให้อาม่ากอดหน่อย
โธ่ ผมอยากจะให้ฟอบก่อนนะฮะ
โธ่ฉันรู้จะบิง ถ้าอย่างนั้นเราไปโทรหาฟล็อปแล้วเธอก็เล่าเรื่องที่เจ็บให้เขาฟังดีไหม
ฮะ
แล้วฉันจะเอาฮอปปิตี้วูดมาให้เธอนะ
อ๋อ
สวัสดี ฉันฟล็อป ตอนนี้ฉันไม่ว่าง
โธ
แต่ไม่เป็นไรนะ
่
ฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณได้เลย
ฟอบฮะ บิงนะฮะ ผมเจ็บนิ้วมากๆเลยล่ะฮะ คุณอยู่ไหนฮะฟอบ เขาอยู่ไหนฮะอาม่า
โอ้
หนูเจอโทรศัพท์ฟล็อปค่ะ แล้วมันก็ดัง
เขาถึงไม่ได้รับสายยังไงล่ะ เพราะว่าเขาลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่นี่
โธ่ผมอยากหาฟอบจัง
โธ่บิง ฟล็อปเข้าไปซื้อของน่ะ แล้วเขาก็ซื้อแครอทอร่อยๆมาให้เธอเยอะแยะเลย
ใช่ แครอทสดสดกรอบกรอบด้วยนะปิง
เธอว่าถุงใส่ของของฟล็อปจะเต็มหรือยัง
อาจจะฮะ
เราเล่นไปซื้อแครอทกันก็ได้นี่
ก็ได
อุ๊ย หนูเป็นคุณแพทเจ็ตนะ
้
ก็ดีนะสุล่า แล้วบิง เธอก็เล่นเป็นฟล็อปที่ซื้อของอยู่
ฟลอปที่ซื้อของอยู่
ฟอบที่ซื้อของอยู่
เอาล่ะ สวัสดีฟลอปมาซื้อแครอทเหรอ
ใช่แล้วแพทเจ็ตขอเยอะๆเลยนะ
ได้เลยจ้ะ อีกหน่อยละกันนะ
เยอะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ 25 ปอนด์พอดีจ้ะ
ขอบคุณนะแพทเจ็ตเอานี่เงินไปแล้วนะแพทเจ็ต
<laughs> จ้ะ บ๊ายบายฟลอป
บ๊ายบายเหรอ
ฟล็อปสวัสด
ฟอบ
โอ
สวัสดีค่ะ
ี
โอ้
โฮต้อนรับอบอุ่นจัง
ฟอบจริงด้วย ผมคิดถึงคุณผมโดนช่องจดหมายหนีบนิ้วฮะแล้วผมอยากให้คุณกลับมาเร็วๆมากเลยฮะ
อ่า <laughs> ก็กลับมาแล้วไง และนี่แครอทของเธอนะ
โอ้ แครอท น่ากินมากๆเลยล่ะฮะ ฮะฟอบฮะ
อะไรอ่ะ
ผ้าห่มของผมเปียกหมดเลยฮะ
ผ้าห่มยังไงก็เปียกได้อยู่แล้ว
ช่วยทำให้แห้งได้ไหมฮะ
ไม่ได้หรอกบิง ผ้าห่มลงไปในชักโครกมา มันสกปรกแล้วล่ะ
แต่ว่าผมต้องเอาผ้าห่มไปนอนด้วยนี่ฮะ
ฉันรู้บิง แต่ตอนนี้เราต้องเอาผ้าห่มไปเข้าเครื่องซักผ้าก่อนนะ
ไม่
ฉันจะซักผ้าห่มระหว่างที่เธอหลับอยู่ พรุ่งนี้เช้ามันก็จะสะอาดเอี่ยมและแห้งพอดี
แต่ว่าผมจะต้องใช้ผ้าห่มด้วยนี่นาในเวลานอนนะฮะผมต้องซุกอยู่ใต้ผ้าห่มนี่
อืม รู้แล้วบิง จะใช้อะไรแทนดีนะ
อ่ะ
ฮึบ บางทีฮอปปิตี้อาจจะอยากแบ่งผ้าห่มให้เธอก็ได้นะ
มันเล็กเกินไปนะฮะ
อ๋อ เล็กจริงๆ เป็นยังไงบ้างอะ
ก็นิ่มดีฮะ
แล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างล่ะ
โอ้ หอมมากเลยฮะฟอบ
แล้วมันดีไหมล่ะฮะ
มันก็ไม่ดีเท่าผ้าห่มของผมหรอกฮะ <laughs> แต่มันก็นุ่มดีเหมือนกันฮะ
นุ่มพอใช้นอนด้วยได้ไหม
ฮะ แต่แค่คืนนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วผมขอผ้าห่มคืนพรุ่งนี้ได้ไหมฮะ
ได้สิ เอาละถ้างั้นอาบน้ำ
ฮะ
ชุดนอน
ฮะ
ฮอปปิตี้พร้อมแล้ว
ฮะ
แปรงฟัน
ฮะ
ผ้าห่มพร้อมแล้ว
ฮะ
มีอย่างอื่นอีกไหม
นิทาน
ได้เลย
<laughs>
ฮึบ ณที่แห่งหนึ่ง ไม่ไกลนัก ฮอปปิตี้กำลังจะเตรียมตัวเข้านอน
นี่เรื่องของฮอปปิตี้นี่ฮะ
ใช่แล้วบิง เรื่องของฮอปปิตี้กับเธอ
และผ้าห่ม
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ เฮ้อ